ต้องหาที่เก็บจริงๆนะ สวัสดีครับพบกับผมนะครับพาวีพาเดิน วันนี้เราจะพามาเดินจริงๆแล้วนะ เดินในป่าเราจะไปที่ น้ำตกกันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังเรานะเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยนะ น้ำตกแม่เหว่ยนะครับ วันนี้เรามีทีมงานมาด้วยหลายคนเลย ทั้ง อบตแล้วก็ทีมงาน จากตำบลอื่นนะครับ แล้วมีช่องจอพาดูด้วยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขานะครับ มามามาทักทายครับ นี่ชื่อ
นาวินครับ
หลังครับ
จอพาดูครับผม คนหน้า
เดี๋ยวเราจะ ลง ดอยกันนะครับ ชันมาก
ทางที่ลำบากพอสมควรนะครับ นี่ดูตากล้อง
ตอนนี้เรา กำลังนั่งพักกันอยู่นะครับ ทุกคนเหนื่อยนะ เพราะเราต้อง เลาะมาตามซอกหินนี้นะครับ ตอนนี้แบบ เหนื่อยมาก ต้องเติมพลังด้วยขนมนะครับ อันนี้คือนาวินนะครับคนนำทางของเรา แต่นำทางไปทางไหนไม่รู้
ผมตามอีกทีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ เราถึงน้ำตกแล้วนะ เนี่ยอยู่ข้างบนเรานี่เอง เป็นไงบ้างครับน้ำตก
ดี
น้ำตกน้ำตก
สนุกมากครับ เจอแล้วครับ แต่เข้าใกล้ไม่ได้
เราต้องไปอีกหน่อยนะ ทางที่ขึ้นมานี่ก็ พอสมควรนะครับ
สัตว์รัสเซียครับ
น้ำหนักลดไปน่าจะ สิบโลแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังเช็คสัญญาณโทรศัพท์ อันนี้ก็กำลังดู Netflix
พรครับ
ฟอนฮับด้วย
<laughs> กำลังเข้าโปรแกรมพรครับ
ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะ
ครับผมทวีครับ
นี่ดูน้ำตกซะก่อน สวยงามมาก สูงนะ จากเส้นทางที่เราต้องมาเนี่ยเหนื่อยพอสมควรเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ
ว้าว
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผม น้ำตกขุนแม่เหว่ยนะฮะ แม่เหว่ยนะฮะ
เดี๋ยวด้วย
ตอนนี้ ระหว่างนะฮะ ระหว่างก่อนที่เราจะสร้างบ้านนี่ เราต้องกินข้าวก่อน
หิวแล้วเหรอ
ฮะ
หิวหรือยัง หิวยังครับ
เห็นไหมครับ
มากไหม
ไม่มากไม่มากเลย
ระดับแปดนะฮะ <laughs> ก็จะทะลุระดับสิบเลย
ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ กินข้าวกันดู นี่กับข้าว หนอน อันนี้อาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะ นี่คืออาหาร ข้าว ตอนนี้นะครับ ก็ได้เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะ ทุกคนก็ ตั้งแคมป์กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ เริ่ม สร้างกระท่อมใกล้เสร็จแล้วนะ นี่นี่นี่ ทีมงานนะครับ
คนเข้าบ้าน
เราพาดูครับ
คนเข้าบ้าน เดี๋ยวคนเข้าบ้านคนเข้าบ้าน คนเข้าบ้าน
กำลัง กำลัง ทำ ที่จุดไฟนะ
กำลังเข้าบ้านครับ
ส่วนนาวินก็จะกินข้าวอย่างเดียวนะครับกินข้าวอย่างเดียว
หิวเว้ย
สวัสดีตอนห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้นะ ก็เริ่มใกล้มืดมืดแล้ว นี่น้ำตกยังสวยอยู่เลยนะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราเจอกันประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็กำลังสร้างกระท่อมนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว นี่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 นะครับ
ข้าคือคอลัมน์
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวนะ สวัสดีวันที่สองนะครับ วันนี้เราจะได้กลับบ้านแล้ว เมื่อคืนคือแบบ หนาวมาก ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวนะ นี่พาดูกับนาวินกำลัง ย่างกบกันอยู่ เราไปแอบดูกันนะครับ ว่ากบใกล้สุกหรือยัง นี่ เราพาดูกำลังย่างกบนะครับ กบแก้ผ้าด้วย ทำอะไรครับ
ยันกบ
อีนี่คือกบอะไรจ๊ะ
กบหรือเขียด
อ๋อ
อันนี้กบ กบเขียวหลังนะฮะ
กบหลังเขียวหรือเปล่า
กบหลังเขียว
เออ นี่ สำหรับเช้านี้นะครับ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว เมื่อคืนแบบ หนาวมาก นอนข้างน้ำตกเลย ลมเย็นมากเลยครับ ถ้าใครจะมาก็ต้องเตรียมผ้าห่มไว้ดีๆนะ เนี่ยด้านหลังของเรานะครับน้ำตก เราจะเดินทางกลับกันแล้ว เราขึ้นดอยมาลูกหนึ่งแล้วนะ เราจะไปต่อ
เราต้องใช้ ไม้ ค้ำยันนะครับ เราจะขึ้นได้แบบดีกว่าเยอะ หากใครอยากมานะ เราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม แล้วก็ ใส่รองเท้าดีๆนะครับ ที่แบบ เกาะพื้นได้ดีๆหรือไม่ก็ต้อง เกาะก้อนหินนะครับ ที่ มันลื่นมากก้อนหินนะมันมีช่วงนึงที่เราต้อง เลาะตามแม่น้ำนะครับ
ตอนนี้นะ เราเดินทางกลับ จะได้เกือบหนึ่งกิโลแล้ว ทางจากนี้ไปมันต้องลงดอยนะครับ เนี่ยคุณนาวินกำลังรออยู่ ด้านหลังก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ที่เรา <laughs> ไปนอนนั้นเมื่อคืนนะ เหนื่อย ลงดอยนี่แบบเหนื่อยมาก ดูเนี่ย สายดาวนะครับ นาวินสายดาว จากนี้เราต้อง ลงดอยนะ เป็นดอยที่แบบ ชันมากเลย ตอนขาขึ้นอ่ะโอ้ ลำบากพอสมควรนะครับ ตอนลงเนี่ยต้องใช้นี่ไม้ค้ำยันใหญ่ ตอนนี้นะครับ เรากลับมาถึงแล้ว ลงดอยมาได้แล้วนะ เราจะต้องข้ามเฮ้ย เดี๋ยวเราจะต้อง เลาะไปตามริมน้ำนี่นะครับ ข้างหลัง นี่คนนำทางของเรานะ ดู ถึงน้ำนะครับ
ไหวไหมไหวไหม
นี่เป็น ลำธารที่เราจะต้อง ข้ามก้อนหินไปนะ ตอนนี้นะ เรา เลาะตาม แม่น้ำนี่เรียบร้อยแล้วนะลำบากพอสมควรครับเพราะ ก้อนหินแบบลื่นมาก ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันนะครับ นี่ก็จะมีคนอาบน้ำด้วย จะพาดูครับจะพาตรงนี้ผู้ชายอาบน้ำครับ
เซ็กซี่มากเลยตอนนี้
เราพัก ดื่มน้ำกันเสร็จแล้วนะ เราจะต้อง ขึ้นดอยต่อ ดอยลูกนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการ ขึ้นดอยนะ
มีน้ำด้วย เส้นทางสายเนี่ยส่วนมากคนในชุมชนเขาจะไม่ค่อยมากันนะครับเพราะมันไกลแล้วก็ลำบากมาก โอ้ยมีก้อนหินด้วย เลือดทางหายใจก็เจ็บ เพราะทางแต่ละทางก็นั่นแหละ เป็นผา ต้องหาที่เหยียบดีๆนะ
ตอนนี้ เราอยู่ใน พุ่มหญ้า อัน เงียบ มากๆไม่มีใครอยู่เลย มีแต่ผมคนเดียว หรือเปล่า ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วนะครับ เราเดินทางกลับมาถึงแล้ว เหนื่อยมาก ร้อนด้วย ยังไงนะครับ
เลย
ถ้าชอบ คลิปการ เที่ยวน้ำตกวันนี้นะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือว่าติดตามพวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญครับวันนี้เราอยู่กับ YouTube ของหมู่หมู่บ้านแม่ปอคีนะครับ
ชื่ออะไรชื่อ
จอพัดดู
ช่องชื่ออะไร
ช่องชื่อเลยนะ
ชื่อจอพาดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
นั่นนี่ครับนี่เป็น ช่องเดียวของหมู่บ้านนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ เรื่องราวดีๆของ การท่องเที่ยวและ วิถีของชาวปากกยอนครับ มาให้ได้ดูต่อไป บ๊ายบายครับ